อาจารย์ฟาโรห์จิวไพ่จริงยานพ่อปู่ฤาษีตาไฟนะคะกรรมการสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยค่ะวันนี้ก็ได้โอกาสดีนะคะมาอุดหนุนเพื่อนเวฟนะคะซึ่งเป็นดาราดังมากแล้วก็เป็นลูกครึ่งมาเลเซียด้วยวันนี้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะได้มาริมรสชาติอาหารสุดเลิศนะคะถือว่าเป็นระดับต้นๆเลยนะคะถือว่าย้าย Little Hong Kong ก็คือมาอยู่ที่นี่เลยอาหารน่ากินมากเช่นอย่างนี้ค่ะชอบมากเลยนะคะรวมถึงบะหมี่ด้วยก็อยากจะให้คุณเวฟช่วย present นิดนึงนะคะว่าเป็นมายังไงถึงมาเปิดร้านที่นี่
ครับ ก็ที่จริงนะฮะร้านอาหาร Little Hong Kong นะครับก็คือแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากคุณแม่นั่นเองนะครับอยากจะนำเสนอแบบฝีมือรสชาติอาหารของคุณแม่
ค่ะ
รสชาติดั้งเดิมของฮ่องกงอย่างเงี้ยฮะให้ชิมกันครับ ได้
เสิร์ฟได้เลยนี่ก็อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะนี่คืออะไรคะ
อันนี้ก็เมนูขึ้นชื่อฮะเป็นข้าวผัดซอสไฮโอนะครับผมข้าวผัดหอยเชลล์ซอสไฮโอ
ค่ะ หอมชวนกินมากเลยนะคะ
ซึ่งหอยเชลล์ที่เราใช้ก็ใช้หอยเชลล์阿拉斯ก้า
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ก็ อันนี้บะหมี่ที่ นี่คือบะหมี่เกี๊ยวกุ้งสดนะครับ
ค่ะ
พูดถึงบะหมี่เกี๊ยวกุ้งสดเนี่ยคือมันน้ำซุปของมันเราก็ต้องใช้เวลาตุ๋น
ค่ะ
แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยก็ต้องแบบทอดกรอบ
ประมาณกี่ชั่วโมงได้คะถึงจะได้ออกมา
ประมาณ4-5 ชั่วโมงครับ
ค่ะถือว่าพิถีพิถันมากนะคะส่วนตัวนี้ล่ะคะ
นี่คือบะหมี่กุ้งลายเสือผัดซอสไฮโอครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อ
อยากจะบอกว่าเห็นหน้านี้ก็อยากจะกินให้หมดจานเลยนะคะเพราะว่าแบบดูเลิศมาก
ครับเพราะว่าที่นี่ มีที่นี่ที่เดียว
อ๋อค่ะเยี่ยม
เป็นเมนูพิเศษที่เชฟฮ่องกงที่คิดค้นขึ้นมา
แล้ว อ๋อค่ะแล้วตัวนี้ล่ะคะ
นี่คือขนมหวานนะฮะอันนี้คือที่จริงแล้วมันจะเป็นงาดำผสมกับถั่วบด
ค่ะ
แล้วก็มีบัวลอยงาดำด้วย ก็จะมาเป็นหยินหยาง
อยากจะบอกว่าช่างรีมิกแล้วว่าคล้ายกับหยินหยางที่ไพ่ของอาจารย์สื่อเลยนะคะอย่างไรก็ดีนะคะอยากจะบอกว่าฝากไว้นะคะสำหรับรสชาติอาหารเลิศๆแล้วก็นักร้องดังคนนี้แล้วก็ศิลปินดังคนนี้ด้วยนะคะก็ฝากไว้นะคะที่นี่อยู่ที่ไหนช่วยบอกนิดนึง
ครับที่นี่ Little Hong Kong นะครับสาขาที่2นะครับที่นี่อยู่ที่พระราม9นั่นเองนะครับผมอยู่ในซอยอสมทนะครับก็อยู่ในโครงการ The Shop นะครับผมสาขาแรกอยู่ที่พระราม3นะครับถนนนราธิวาสซอย24ครับ
ค่ะยังไงก็ ลูกศิษย์แล้วก็แฟนเพจนะคะแล้วทุกคนที่ได้มาดูนะคะก็ขอให้แบบมาลิ้มรสนะคะบอกได้เลยว่าอาหารยอดมากนะคะอาจารย์ชิมแล้วนะคะรสชาติดีแล้วก็ช่วงนี้ยังมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับมีส่วนลด20%ครับ
ค่ะมาอุดหนุนกันเยอะๆถ้าไม่รู้อย่างไรโทรมาหาอาจารย์ได้นะคะ 0890000154 อาจารย์ฟาโรจิวให้จริงยาพ่อปู่ฤาษีตาไฟอย่างไรก็ดีก็ขอให้คุณเวฟนะคะร่ำรวยรุ่งเรืองเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ